นี่ได้ใครตกบงองไม่ปลูก <laughs> คุยสากูดี <laughs> จะมาหลอดเด้ เดี๋ยว นี่มันแบบไง ถ้าหากใหม่ตัวเถา เสียหน่อยซับก็ได้
มีจักเหงาอยู่ในนี่
แม่มึง จับก็ได้หรอ ฮ่าฮ่าเขาได้ออก ตายแล้ว
เข้าไปในป่าหันแห่งเอา มันเป็นต้นนั้นไม้ใหญ่ไหมฮะ
เออ เป็นหัวคักพี่ เออ ยังไง
คน
ก็ต้มถวยเนี่ยก้อยก้อนก้อนช่วยกัน กินข้าวน้ำกันเหมือนทุกคน ทุกคนนี่ห้องตามกินนี่หรอก ไม่ได้ไปหาของ <laughs> ฮะ
เป็นหัวอยู่เจ้เป็นหัวอยู่
เป็นหัวคัก เออ โอ้ยเห็นจะดีเนาะเขา
เขาบ่เห็นซื่อๆค่ะ
นี่เขาว่ามันเตี้ยหน่อย
เนาะเขามาหน่อย หัวอันนั้นของเขาจะเป็นสีเชี่ยเนี่ยหัวไง
อีหล่ะเก็บอันเฮ็ดเอาใส่ตามึงไว้เอา
อืม
เก็บไว้ใส่ตาอีหล่ะ
เก็บออกนะของป้าก็เก็บออกใส่กัน
เก็บออกใส่กัน
นี่นั่น
ใส่อันอันนี้วะติ
อืมแค่ใส่มัน
ต้องใส่ให้ละงูกออก
อืม
มีแต่คนได้ไข่
กำรากเสียมบ่ได้เขา
อืม
มือข่อยเจ็บ
ว่าได้กิน
เห็นผู้ใดเหรอ
เอาเลย
ผู้ชายเห็นผู้หญิง
อ้วนๆเอาไป
เห็นผู้ชายก็บ่บ่อยากเว้านำปานใดดิ เป็นตาย้านไหม
อืม
นี่เดี๋ยวว่าแต่ตรงนั้นเขาเห็นผู้สาวบอกว่าถือด้วย
มาหลุดมาเสียไปใส่
เห็นก็จะไม่บอกว่าสูงเลยตอนนั้น
บ้า มาแล้ว จริง ก่อนใช่ โอ้ยเชี่ยหน่อยน่ะล่ะตู้ขาก้นอยู่เนี่ยมันถึงเป็นหัว เออ
คือเขาคนเชี่ยไงเจ้แม่นสิได้หัวไง อืมหักหมดน่ะเฒ่า
หืม
หักหมดน่ะ
ใช่ เอาไว้อัน
โอ้ยบ่งคือสิ ก้นตะเหงาเดียวเถอะ
คุณน่ะมันตายบ่ ตัวหอนเหงามันเลย
อืม นี่มันหยังกับมันแซงกับมันหยัง
เออพุ่นพุ่น
โอ้มันนกมันนก คนมาคนจะเสียดีนะแม่นี่ แล้วก้นเงาเดียวในซี่เขี้ยวน่ะ มันจังว่าเนี่ยได้ป่ะ จังว่ามันลงน้ำกันไงวะเนาะ ท่านกูสิ ได้ดี <laughs> ลงน้ำกันนะ ได้ป่ะ โอ้สิได้เขี้ยว ไม่ได้เสียเลย เออ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
มันสับบ่ได้มันเสียมสิ่ง
ไม่หยัง เอาละ
เสียมสิ่งมันสับหักไว้บ่ได้ไหมค่ะ
อืม
เพิ่งมือข่อยกำมันเสียมบ่ได้ คนมันเพิ่ม
เอาเท่ากูสิลากออกก่อนทมฝุ่นเท่าสองเคี้ย
อืม
นี่ไหนผม มันเป็นอุ้มลีลีนี่
มันมันเชี่ยใหญ่อยู่ดีเขาคุณ
เออ นั่นน่ะ นี่ไหนเท่าคุณ
เออ
นั่นน่ะ
นั่นน่ะต้นเนาะ ว่าได้ไปต้มสวง
นี่สองเคี้ยนี่นี่ อืม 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 สมแล้วอัน
สามคนยังได้เห็ดซ้ำนี่เนาะ
อืม นี่เด็กทำไมกัน ยังเขาถึงมาคนมาอยู่หรอก
โอ้ โห
ไม่เถอะ อืม
มันบ่ได้อันนี้ไอ้สุดมันเสียมสิ่งทั้งมือข่อยกำมันนี่บ่ได้
อืม
อืม ได้ไล่สดไว้นี่เนี่ย
กำลัง
โอ้ย ลูกกูเห็นดีกันเนาะ
ผู้ใดของนัวเด้อ
คันเขาบ่แพงกูเสียวอีกี่ไปก้น
ไล่สุดมือครับแม่กู
เออมันเพิ่มซะก่อน
บ่กลดีไปไล่ซื่อๆ
เกิดจังว่าล่ะ
อืม
<laughs>
ก็ไปยกขึ้นแม่ทะโบให้ผู้นึงฝาน น้ำออกแม่เถา
แต่แม่งให้ข่อยกินข้อยก็บ่กิน
อยู่เล็กน้อยสมัยนั้นมันกินบ่เป็น มันก็สิไปคนไปคนถามว่าได้เป็นนิดแนวเด้
อืมค่ะ
แต่จังไงสิมาว่าเฮา
ช่วงหาช่วง
จังซั้น
นี่เลยค่ะ รู้สึก
เอาก็สิเคลียร์ยาวแท้
นี่ดีเคียงเคียง
สุดไปโห
นี่เด้
บ่
อันนั้นมันสุดบ่สุดแล้วกูก้นบ่ได้ซับเนี่ย
มีแต่เคลียร์นั่นน้ำเจ้า
อันนี้เคียหนึ่งมันนี่แล้วอันนี้สองนี่เคียที่สอง ถุนของแม่บงอีกเคียหนึ่งด้วยสิ
แม่มึงจับถึงบ่
มันข่อยขาดหมดเลยดิ
มึงมาหลอกกู
ภาษา ห่างทางนี้มันเอานิ้วชี้ก่อก่อไว้ซื้อแล้ว
อืม
จำไม่ได้ นี่น่ะมือกูคนมันเค็ม
ที่จริงหัวใหญ่อยู่ดอกขนาดมันนั่นเอาละ
อืม
มันนั่น
ออกมาเร็ว
ท้องต่อ
ในจักดอกวะเนาะให้มันฮ้อนแดดก่อนติ ก่อยามนี่เป็นตะกินบ่ฮึ
เป็นครับ
ก่อยามใดขันที่พุทธเจ้ากินละเมา
เจ้าเจ้าบ่จืด
เมื่อนี่ขั้นนั้นเฮากันหนึ่งก้อยน้ำรถเถา
โอเคก่อยบ่
ข่อยเอาขึ้นนั่น ข่อยเอาขึ้น
มามาไปหนึ่งไปหนึ่งเบิ้ดอก
นั่นแหละหนึ่งขูดใช้บักพร้าวกินน้ำกันเนาะ
ไปกินน้ำก็รอดเถอะ นั่นเพิ่งนั่น
เป็นหมูกินเนาะ
อือ
หนึ่งก้อย
เอาคือเศร้าขุด
มันก่อยบ่จืด
ว่ามีหลายเขี้ยอยู่
ฮะ กูลุกแล้ว
เที่ยงไงเจ้าก้นละตีเถา
เฮียคนมาแล้ว เออคนแล้วคนแล้ว
ก้นไปอะเนี่ย
คนแล้วห้อยแม่
เออ
คนได้หัวมันหันเด้
เออ
ไม่ได้สดสุดแต่มันข้างไม่ก่อน
ข่อยคือกันนี่
แล้วไอ้กี่วาอยู่ใส่สติ
โอ้ยเขาบอกว่านั่น
สีพวน
เอาผีพวน
เออมีคนอยู่มั้ง
อยู่น้ำไม่เย็นอืม
เดี๋ยวนี้มันมีเที่ยมันดีสอง เบี้ยมันนั่นล่ะ คนเบี้ยคนหยังมัน อันนี้อันอันเจ้าเชี่ยดำๆใหญ่ๆสิเจ้าคนเฒ่า
ใช่
ขึ้นอยู่ทั้งทั้ง
อืมเออ
เออเมียนน่ะ
อืม
อยู่ทั้งทั้ง
มันมันบ่ได้ชุดไหมเฒ่า
ไปมึงกันเออ
เนี่ยเพิ่นก้นเนี่ย
มัน
เนี่ยบอกผีพวนนั่นอยู่กกนี่
ฮะ
นี่กกนี่
มันเห็นอยู่
นี่ ได้บ่แม่
ไม่ยิ่งคนในป้อหนึ่งหลานอยู่
อืม
คนอยู่หั่น
นี่เงาผีพวนนี่จะสิขึ้นให้ข่อยบ่
กินเอาเนี่ยล่ะ กินเอาไม่น้อยดีไปให้ลุงนัดกินเนี่ย
นี่แหม่งานี่น้อยๆนี่แหม่เจ้าก็กล้องติล่ะ
ใจเย็น
นี่ งานี่
เก่าอันเฮ็ดไทยมันอยู่เสียง
โอ้ยเต็มรุ่น ทางลงได้บ่แบบผีพวน
เนาะ
ทางลงได้บ่แบบผีพวน
ได้
นี่นี่เงานี่นี่เคลียร์มัน คุณ
ใส่เงาบ่น่ะ
นี่เงา นั่นมองหัน แดงแดงจึ้งครึ่งหัน หัน
โอ้ยมันจะเอาอะไรดิ
ก็ตัดเขี้ยมเหรอเนาะ
เหยียบมันลง แล้วมันก็บ่ได้หรอกลูก แต่มึงว่าเห็นเที่ยวมันมันมีบ่สิ
นี่เดี๋ยวเรากำลังขุด เพราะว่ามันเป็นโพน บวกนี่ยังทางข้างๆเจ้า
เอาบ่ได้ดอกมันโอ้ เอาตำบ่ดีดีแล้วเขา เที่ยวดอกว่ามี เที่ยวมันเห็นจังอันบ่ ตาคนมันเขาจะว่าบาทว่าหาเด็กก็เลยสองหัวสองหัว ดูดิเที่ยวมันบ่ได้มีเงินมันอยู่บ่ ต้มกันน่ะ โอ้ เหี้ย เที่ยวมัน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 ห้อยเขาคน เขาสิได้อยู่หรอกข้าวทุกคน อืม
เห็นว่าปนๆทางผีอยู่นี่
ก็เลยตุ่มอยู่ดีว่าเถอะโบ อืม ไอ้คนเท่าหนึ่งห้องแบบนี้ ต้องไปส่งกินได้ตัวอย่าง ให้ปาก
นี่แม่งานนี่วิญญาณเจ้าขึ้นแน่นี่ เป็นผีพวนแน่
นี่คือไม่ได้หรอก
นี่มีหลายเขี้ยอยู่
อืม ขนาดเที่ยวว่าไปตัดเป็นหัวก็เป็นเถอะวะ อืม
จังรถสิบล้อเขาในป่าน่ะ
อืม
พอเชี่ยบุดำคือน้องกระโบ
อืม ว่า
ว้ายของเจด่วนไหม
ดี
ปาดปาดมันมันก็น้ำไม่ด่วน
เอาคือ
ดิ
มันไงเลยจ้ะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เออสุดเลยดิมันได้สุดเลยดิ
นั่น เพราะนั่นว่า
เฮ้อ เฮ้อ
ไอ้คนทำอะไร
อ้าได้ไงเนาะ
โอ้โหของเจด่วนไหม เชี่ยเดียวนี่อิ่มเลยทีเดียว มันเป็นหัวตัวนี่อ้าวนี่เนาะ ใช่ล่ะ